สวัสดีแฟนผีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าว ปฏิกิริยาของแฟนผีหลังได้เห็นฟอร์มสุดจี๊ดของฮันนิบาลแมบรีที่ตอนนี้เล่นให้เบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยสัญญายืมตัว ฟอร์มแจ่มแบบนี้จะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่ลุ้นกันครับเด็กผี ล่าสุดแฟนผีจำนวนไม่น้อยได้ออกโรงยกย่องฮันนิบาลแมบรีมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวตูนิเซียของทีมหลังโชว์ฟอร์มสุดหรูอีกครั้งในเกมที่เบอร์มิงแฮมซิตี้เบียดชนะสโต๊กซิตี้ได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ดาวรุ่งผีแดงวัย สิบเก้า ปีรายนี้มีชื่อติดเป็นส่วนหนึ่งของทีมในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นที่ผ่านมาที่มาประเทศไทยและออสเตรเลีย แต่หลังออกสตาร์ทซีซั่นมาเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยในช่วง สี่ เกมแรกของฤดูกาลทำให้ฮันนิบาลต้องเดินไปยังห้องทำงานของเอริกเทนฮากและขอกับกุนซือชาวดัชแมนว่า นายครับ ถ้านายยังไม่พร้อมให้โอกาสผม นายส่งผมไปอยู่กับทีมอื่นด้วยรูปแบบสัญญายืมตัวก็ได้นะครับ ผมจะได้สานต่อพัฒนาการของผมต่อไป กับทีมที่สามารถให้โอกาสผมลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเอริกเทนฮากก็เห็นด้วยทำให้ฮันนิบาลได้ย้ายไปเล่นให้เบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมดังในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและที่สนามเซนต์แอนดรูเขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมออย่างที่เขาต้องการ นับตั้งแต่ย้ายจากโอลด์ทราฟฟอร์ดมายังสนามเซนต์แอนดรูฮันนิบาลได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปแล้ว หกจากเจ็ดนัดหลังสุดให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้หลังเกมชนะทีมช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้จอห์นยูสตัสผู้จัดการทีมเดอะบลูได้กล่าวชื่นชมฮันนิบาลไว้แบบนี้ครับ เขาเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์ เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและบุคลิกที่เขานำมาสู่สนามนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมาก ดังนั้นฉันไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงมัน เขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่จะเข้าไปสู่อีกระดับหนึ่งของการเป็นนักฟุตบอล ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีกว่านี้แน่เมื่อเขาได้รับโอกาสและประสบการณ์มากขึ้น ฉันคิดว่านี่เป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วที่เขาเล่นด้วยฟอร์มระดับสูงแบบนี้ ทุกอย่างที่เขาทำอยู่มันคือความท้าทายใหม่ และมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา จอห์นยูสตาร์กล่าว หลายคนเห็นตรงกันว่านี่เป็นอีกเกมที่ฮันนิบาลสามารถโชว์ผลงานเพื่อจะบอกทุกคนรวมถึงเจ้านายของเขาอย่างเอริกเทนฮากว่า เขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับเวทีพรีเมียร์ลีก โดยในเกมที่เขาช่วยเบอร์มิงแฮมชนะสโต๊กซิตี้เขาทำหนึ่งแอสซิสต์และเป็นการแอสซิสต์ครั้งที่สองของเขาในรอบ สาม เกมหลังสุดอีกด้วยทำให้แฟนๆของผีแดงกล่าวชื่นชมผลงานของดาวรุ่งรายนี้อย่างมากมาย พร้อมหวังว่าฮันนิบาลแมบรีจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตไม่นานเกินรอนี้ แล้วเด็กผีบ้านเราล่ะครับคิดเห็นอย่างไร เขาดีพอจะก้าวขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่แล้วหรือไม่ เฟอร์ดินานด์ชี้ชัดทำไมฟันเดอร์เบกจึงล้มเหลวกับผี เรียวเฟอร์ดินานด์อดีตโปรแกรมหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าสาเหตุที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางชาวดัชแมนฟอร์มไม่ดีกับปีศาจแดงนั้น เป็นเพราะไม่ได้โอกาสที่จะแสดงจุดแข็งในการเล่นของตัวเองออกมา นั่นก็คือความอันตรายเวลาเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษคู่แข่ง ฟานเดอร์เบกได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแทนบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปพ่ายแอสตันวิลล่า หนึ่งสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา และก็โดนวิจารณ์อย่างหนักอีกครั้งหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ แต่เฟอร์ดินานด์ได้แสดงความเห็นของเขาต่อเรื่องดังกล่าวนี้ว่า ผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากรู้จักเขาดี ผู้จัดการทีมรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยในขณะที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือในอังกฤษสำหรับเรื่องนั้นผมเคยดูเขาเล่นน่าจะ สี่ หรือ ห้า ครั้งตอนที่เขาอยู่กับอาแจ็กซ์ผมรู้ว่ามันผ่านมาสักพักแล้ว แต่ผมดูเขาในเกมเหล่านั้น และเขาเป็นหนึ่งใน สาม หรือ สี่ นักเตะที่คุณคิดว่าจะมีคุณค่าสำหรับสโมสรเพราะสิ่งที่เขาทำได้ คุณต้องให้เขาไปอยู่ในกรอบเขตโทษ เขาสามารถจบสกอร์ได้ ปัญหาคือแนวทางที่เขาถูกปรับใช้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเขาไม่เคยได้เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเลย เขาไม่ได้โอกาสที่จะเข้าไปที่นั่น และแสดงให้เห็นส่วนที่ดีที่สุดในเกมของเขาออกมา เขาไม่สามารถหาจังหวะโมเมนตัมหรือฟอร์มได้เลยในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟอร์มที่เราเห็นก็ไม่ต่างจากที่เราเคยเห็นมาจนตอนนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันไม่ได้สร้างผลกระทบเลย เฟอร์ดินานด์ทิ้งท้าย เซาแธมป์ตันไม่รอช้าตั้งกุนซือใหม่ทันที โดยเป้าหมายแรกของพวกเขาคือต้องอยู่รอดปลอดภัยบอลลีกสูงสุดต่อไปให้ได้ หลังตกไปอยู่โซนตกชั้นอันดับที่ สิบแปด หลังเกมให้นิวคาสเซิลคารู สี่หนึ่ง นักบุญเซาแธมป์ตันไม่ต้องการรอช้าบังแต่งตั้งเนธานโจนส์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อประเดิมคุมทีมเกมเยือนลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้เซาแธมป์ตันตัดสินใจปลดราล์ฟ ฮาเซนฮุตเทิลออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหนึ่งวันหลังจากแพ้คารูเซนต์แมรี่สเตเดียมต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสี่ เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าเซาแธมป์ตันเลือกโจนส์เป็นเป้าหมายแรกในใจ เพราะประทับใจผลงานของเขากับลูตันทาวน์โดยติดต่ออย่างเป็นทางการหาต้นสังกัดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้ว และมีการตกลงค่าชดเชยกันได้แล้วด้วย จึงได้รับอนุญาตให้เจรจากับกุนซือชาวเวลส์เซาแธมป์ตันจะให้รูเบนเซเลสโค้ชทีมชุดใหญ่รับหน้าที่คุมทัพชั่วคราวในเกมคาราบาวคัพรอบ สาม ที่จะเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทีมจากลีกวันคืนนี้ ขณะที่โจนส์ก็มีเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพที่จะต้องพาลูตันทาวน์บุกเยือนสโต๊กซิตี้ หลังจากนั้นคาดว่าจะมีการแต่งตั้งเกิดขึ้นทันทีสำหรับโปรแกรมของเซาแธมป์ตันหลังจากเกมคาราบาวคัพจะเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เด็กซ่าแมนยูนำมาฝากกันในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ